ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา โอวาทคุณครูไม่เล็ก
เรามาเรียนชาดกเรื่องต่อไปกัน วันนี้ก็มาถึงเรื่องสาเกตชาดก ว่าด้วยจิตใจ ที่จดจ่อเลื่อมใส ในผู้ที่คุ้นเคย แล้วก็มีคำสุภาษิตขึ้นต้นเอาไว้ว่า ใจจดจ่ออยู่ในผู้ใด หรือแม้จิตเลื่อมใสในผู้ใด บุคคลพึงคุ้นเคยสนิทสนมแม้ในผู้นั้น ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน นี่ก็ เป็นภาษิตที่ขึ้นต้นเอาไว้นะ ใจจดจ่ออยู่ในผู้ใด แม้จิตเลื่อมใสในผู้ใด บุคคลพึงคุ้นเคยสนิทสนมแม้ในผู้นั้น ทั้งที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน นี้คือตัวเนื้อความ ภาษิตที่ปรากฏอยู่ในตัวพระไตรปิฎก มาแต่ต้น แล้วพระอาจารย์เจ้า ก็ได้ เล่าขยายความ ดังต่อไปนี้ พระศาสดาทรงอาศัยเมืองสาเกต ประทับณพระวิหารอัญชนวัน พระวิหารหลังนี้เราไม่ค่อยคุ้นกัน เมืองสาเกตนี่ พ่อของมหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นคนสร้างขึ้น ทรงปรารภพราหมณ์ผู้หนึ่ง แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนานี้ เมืองสาเกตนี่ เป็นเมืองชายแดน ของแคว้นโกศล แต่เดิมน่ะมีเรื่องเล่าว่า พระเจ้าประเสนที่โกศล ผู้ครองแคว้นโกศลเนี่ย ได้เสด็จไปเยี่ยมพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเป็นพระราชาครองแคว้นมคธ แคว้นโกศลกับแคว้นมคธเนี่ยมันอยู่ติดกัน แคว้นสองแคว้นนี้นะ หนึ่งเป็นแคว้นใหญ่ เป็นแคว้นใหญ่ มีอำนาจมาก ทั้งอำนาจทางด้านเศรษฐกิจ และอำนาจ ในการทหาร เคยรบพุ่งกันมาก่อน แต่ดึกดำบรรพ์ จนกระทั่งมาถึง พระราชาสองพระองค์นี้ คือพระเจ้าประเสนทิ ซึ่งครองแคว้นโกศล และพระเจ้าพิมพิสารผู้ครองแคว้นมคธ พระราชาสองพระองค์นี้ รู้ฝีมือกันอยู่ ทั้งฝีมือในการรบฝีมือในการบริหารบ้านเมือง รู้เลยว่าขับเคี่ยวกันต่อไปไม่เกิดประโยชน์เลย ฝีมือมันเท่ากัน ใกล้เคียงกันเต็มที ขืนรบกันต่อไปแล้วก็ ประชาชนตายเปล่า เพราะฉะนั้นสองพระราชานี่ คิด จับมือกันบริหารประเทศดีกว่า แล้วก็ มีการสร้างหลักประกัน สร้างหลักประกันความมั่นคง ให้แก่กันและกันคือ แลกน้องสาวกัน พระเจ้าประเสนทิ ก็มอบน้องสาวให้ไปเป็นมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ส่งน้องสาว ส่ง น้องสาวเขาเรียกอะไร คณิษฐา ส่ง พระคณิษฐามาเป็นมเหสีของพระเจ้าประเสนทิ อย่างน้อยก็ เป็นเครื่องประกันความมั่นคงของแว่นแคว้นพอสมควร จะทำอะไรกันก็ให้เห็นใจน้องสาวมั่ง นี่ก็ประการหนึ่ง ประการที่สองเมื่อต่อไปภายภาคหน้า พระโอรสพระธิดาที่เกิดขึ้น ก็ เป็นคนสองแคว้นนะทีนี้ เป็นคน สองสายเลือดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ เห็นแก่ความสงบสุขของฝ่าย เมืองพ่อเมืองแม่ ก็น่าจะเกิดขึ้น มันก็จะเป็นหลักประกันความมั่นคง ของสองแว่นแคว้นสองอาณาจักรนี้ได้ดีพอสมควร ยิ่งกว่านั้น ตามธรรมดา การส่งแลก <coughs> พระคณิษฐากันอย่างนี้ ทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้อง ขนเอา คนสนิท คนคุ้นเคยคนที่มีความรู้ความสามารถติดไปด้วย ต่างฝ่ายต่างก็ต้องเอาฝ่ายตัวเองไปเป็นร้อยอะไร ซึ่งตรงนั้น ก็เท่ากับว่ามีสื่อถ้า ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยกันแล้ว ก็ เป็นตัวแทนของสองแว่นแคว้นของสองแว่นแคว้นนี้ มาทำความเข้าใจ ให้แก่ประชาชน ในแว่นแคว้นที่ตัวเข้าไปอยู่นั้น ซึ่งมันก็เป็นการดี ยิ่งกว่านั้นถ้าพูดอีกทีหนึ่ง ข้าราชบริพารที่สนิทชิดชอบนี้มันก็ต้องข้ามมาแต่งงานกับแว่นแคว้นนี้ แล้วก็สายสัมพันธ์มันเลยไม่ใช่แค่ คณิษฐาของสอง พระราชานี่ซะแล้ว มันกลายมาสายสัมพันธ์มันโยงใยกันมากกว่านั้น นี่ก็เป็นทัศนคติ ของ การเมืองในยุคโน้น ตรงนี้เราก็จะเห็นนะว่าอ๋อ การแต่งงานในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ เหตุผลของการแต่งงาน มันไม่ใช่แค่ความรักใคร่อย่างเดียว เหตุผลทางด้านการเมืองบ้าง เหตุผลทางด้านการทหารบ้าง มันได้มีส่วนเข้ามาพัวพันกับชีวิตคน ชีวิตกษัตริย์ แม้แต่การจะเลือกคู่ครอง เอาเข้าจริงๆแล้ว แม้เป็นกษัตริย์หรือเป็นลูกกษัตริย์ ก็ใช่ว่าจะมีอิสระทำอะไรได้สมใจนึก เมื่อสองแคว้นนี้ ศัพท์โบราณก็ใช้ว่า เมื่อสองแคว้นนี้เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว คำว่าทองแผ่นเดียวนั้นก็เป็นศัพท์ ในสมัยโบราณ คือ มีสัมพันธไมตรี ยังไม่มีหวาดระแวง เมื่อสองแว่นแคว้นนี้ เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว กษัตริย์ทั้งสองพระองค์นี้ก็มีการเสด็จเยือน แคว้นกันและกันอยู่เป็นประจำประจำ มีคราว พระเจ้าปเสนทิ เสด็จไปเยือนแคว้นมคธ เราพบว่า สภาพการทหารของตัวเองนะไม่ได้น้อยหน้ากว่าแคว้นมคธก็จริงอยู่ แต่เห็นเลย สภาพเศรษฐกิจนี่สู้ไม่ได้ และเนื่องจาก เป็นพระราชาโดยสมบูรณ์ อยู่ในระบบ สมบูรณาญาสิทธิราช มีอำนาจสิทธิขาด แต่เพียงผู้เดียวในแผ่นดิน ก็ ตระเวนเยี่ยมไปในแคว้น มคธแล้วพบว่า สาเหตุ ที่แว่นแคว้นของพระองค์ มีความถดถอยทางด้านเศรษฐกิจ ฐานะทางเศรษฐกิจ ไม่ ก้าวหน้า ไม่มั่นคง ไม่ฟู่ฟ้า เหมือนอย่างกับ แคว้นมคธ สาเหตุใหญ่เพราะว่า แว่นแคว้นของพระองค์ ไม่มีมหาเศรษฐีหรือไม่มีมือเศรษฐกิจ ไม่มีมหาเศรษฐีที่รวยจริงๆถ้ามองในลักษณะหนึ่งแม้เราไม่มีเศรษฐีรวยๆอย่างนี้ แต่ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายมา งั้นถ้าได้คนรวยๆไปอยู่แว่นแคว้นตัวเองแล้วคงจะดีไม่ใช่ ตำแหน่งเศรษฐี เศรษฐีนั้นเป็นตำแหน่งพระราชทาน ถือว่า เป็นข้าราชการประเภทหนึ่ง ซึ่งในอดีตในยุคโน้น ถ้าใครร่ำรวย มีเงินมีทองมาก ก็ได้รับการยกย่อง ยอมนับหน้าถือตากันเหมือนอย่างในยุคนี้นั่นแหละแต่ว่า ถ้าความสามารถในการบริหารการเงิน ยังจัดยังทำเป็นระบบไม่ได้ก็เป็นแค่คนรวย แต่ ถ้าใครจัดระบบอะไรได้เรียบร้อยระบบการเงินได้ดี พระราชาก็จะแต่งตั้ง ให้เป็นมหาเศรษฐี เพราะฉะนั้นตำแหน่งมหาเศรษฐี มีตำแหน่งเป็นเศรษฐีในยุคนั้น ก็คือเป็นทั้งผู้มี ทรัพย์สินมากมายด้วย แล้วก็มีความสามารถในการบริหารเงินทองด้วย แล้วที่สำคัญก็ มีความน่าไว้เนื้อเชื่อใจ พระราชาก็เชื่อความสามารถประชาชนก็เชื่อคุณธรรมอะไรทำนองนั้น จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมหาเศรษฐี แต่งตั้งให้เป็นเศรษฐีขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่มี ความสามารถที่มี ใครอยู่ในระดับเศรษฐี ใครอยู่ในระดับมหาเศรษฐีก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งเศรษฐีหรือมหาเศรษฐี เป็นตำแหน่งทางราชการเลย พระเจ้าปเสนทิ พบว่าในแคว้นโกศลนี้ มีมหาเศรษฐีอยู่หลายคน มีมหาเศรษฐีอยู่หลายคน จึงขอมหาเศรษฐีเหล่านั้น จากพระเจ้าพิมพิสารบอก จะขอเท่านั้น พระเจ้าพิมพิสารไม่ยอมให้ โธ่ ใครจะยอมให้ขุนพลเศรษฐกิจ กันง่ายๆ เมื่อไม่ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลขอเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ให้ทำไง ก็เลย ประกาศไปเลย ถ้ายังไม่ได้เศรษฐีคนใดคนหนึ่งกลับเมืองแล้วก็ไม่กลับละอยู่เป็นแคว้นมคธเนี่ย ตรงนี้ใช้ไม้ดื้อ พระเจ้าพิมพิสารจนใจ จึงให้เศรษฐี ท่านหนึ่งไป ก็คือพ่อของนางวิสาขามหาอุบาสิกานั่นเอง ให้ไปคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นเศรษฐีที่ รวยน้อยที่สุดในแว่นแคว้น แต่ขนาดรวยน้อยที่สุดก็ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าแม้แต่ เกิดมาเป็นกษัตริย์ ทำไมเลยทำบุญมาดีนะ คนดีไม่มาเกิดในแว่นแคว้นนี่ก็ย่ำแย่นะครับ ถึงแว่นแคว้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ยังไงก็ตาม ไม่มีมือเศรษฐกิจมาบริหารการเงินให้ ไปไม่รอด พระเจ้าพิมพิสารตัดใจให้พ่อนางวิสาขา มานี่ โอ้ไม่ถือว่า มันตัดแขนส่งให้นะ ให้มา ไม่ให้ก็จนใจเดี๋ยวจะเสีย พระราชมัยตรีกัน ดีไม่ดีจะถูกมองว่าอ๋อ นี่คิดจะเอาอำนาจเศรษฐกิจมาบีบ แว่นแคว้นเราซะแล้วก็ไม่รู้ มันมีโอกาสคิดได้เยอะเลยต้องตัดใจให้ไป ทรัพยากรบุคคล เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เพราะฉะนั้นคนดีนะ คนดีหายากนะ บัณฑิตทั้งหลายทุกยุคทุกสมัยนะเขาถามหากัน อยากจะให้บุคคลประเภทนี้แม้ไม่ได้อยู่ในแว่นแคว้นของตนก็มาเหยียบแผ่นดินตนสักครั้งหนึ่งก็ชื่นใจ มันเป็นโอกาสทองมันเป็นหลายๆอย่าง ซึ่งเขาสรุปสั้นๆมันเป็นสิริมงคล ทีนี้ เมื่อ ยอมมอบมหาเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อของนางวิสาขามหาอุบาสิกามาแล้ว มันมีผลกระทบมาก เพราะอะไร เมื่อยกให้เขามาแล้ว เขาก็ต้อง หนึ่งขนทรัพย์สินเงินทองของเขามา ก็เหมือนขนคลังออกมาจากแว่นแคว้นมันกระเทือนขนาดไหน แต่จนใจเพื่อรักษาพระราชไมตรีเอาไว้ ขนทรัพย์สินเงินทองออกมาจากแว่นแคว้นมคธ นั่นเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ขนบริวารออกมา เขาจะไปของของเขาของมหาเศรษฐีเขานี่ก็ต้องให้เขาเขาก็ต้องเอาคนเขาไป สาม ถ้าเอาทรัพย์ไปก็ว่าหนักแล้วเอาคนไปก็หนักเข้าไปอีกนี่เอากิจการไปด้วย กิจการค้าระหว่างแว่นแคว้นอีกติดมาด้วย เพราะฉะนั้นก็น่าเห็นใจพระเจ้าพิมพิสารที่ ไม่ยอมให้ตั้งแต่ต้นเลยแต่ว่า ก็ต้องตัดใจให้เพื่อเห็นแก่ความเป็นดองกันละเพื่อไม่ให้เสียพระราชไมตรีเพื่อไม่ให้เกิดความระแวงกันในอนาคตต้องตัดใจให้ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทีนี้ เมื่ออพยพคนมากลางทาง พ่อของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ก็สมแหละที่เป็น มหาเศรษฐี มองหน้ามองหลังแล้ว ไม่เข้าเมืองหลวง ไม่เข้า ขอสร้างเมืองใหม่ สร้างเมืองใหม่เมืองอะไรเมืองสาเกต สร้างเมืองใหม่เลย ขอพระเจ้าประเสนทิโกศลนะ ขอพระบรมราชานุญาตสร้างเมืองใหม่นะตรงนี้ ทำไม เพราะข้าพเจ้า หนึ่งบริวารมาก เมื่อเข้าไปในเมืองหลวงแล้วจะเป็นพระราชภาระของพระองค์ สอง นอกจากเป็นพระราชภาระแล้ว ที่เขาอยู่กันก่อนเดี๋ยวเขาจะอึดอัด จริงๆคือใครอึดอัด ตัวเองแล้วจะอึดอัด พอสร้างเมืองของพ่อใหม่ดีกว่า ซึ่งตรงนี้ก็ฟ้องว่ามหาเศรษฐีท่านนี้นะไม่ใช่นักการค้านักเศรษฐกิจอย่างเดียว มีความสามารถในการวางผังเมืองอยู่ในตัวเสร็จไม่ธรรมดาอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจ ที่ว่าในการต่อมา ได้ลูกสาวอย่างมหาอุบาสิกา วิสาขา มองสะท้อนภาพต่างๆเหล่านี้ดีเวลาอ่านเรื่องราวต่างๆเรามีความจำเป็นจะต้อง ถอยย้อนไปดูภูมิหลัง ความเป็นมาของทุกคนของทุกเหตุการณ์ แล้วเราจะมองธรรมะได้ทะลุปรุโปร่ง เอานะ ครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับที่วิหารอัญชนวันเมืองสาเกต ได้ยินว่า ในเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า แวดล้อมด้วยหมู่ภิกษุเสด็จเข้าเมืองสาเกตเพื่อบิณฑบาต พราหมณ์แก่ชาวเมืองสาเกตผู้หนึ่ง กำลังเดินไปนอกพระนคร เห็นพระทศพลระหว่างประตูก็หมอบลงแทบพระยุคลบาท ยึดข้อพระบาททั้งคู่ไว้แน่นพลางกราบทูลว่า พ่อมหาจำเริญ ธรรมดาว่าบุตรน่ะนะ จะต้องปรนนิบัติมารดาบิดาในยามแก่ยามเฒ่าไม่ใช่หรือ ทักอย่างคุ้นเคยมากราบงามๆที่เท้า ทึกทักเอาว่าเป็นลูกเลยล่ะเนี่ย พ่อมหาจำเริญ ธรรมดาว่าบุตรน่ะนะ จะต้องปรนนิบัติมารดาบิดาในยามแก่ยามชรามิใช่หรือ เหตุไรพ่อจึงไม่แสดงตนแก่เราตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ ถ้าพูดภาษาปัจจุบันก็บอกว่า ลูกเอ้ย แล้วไปไหนมาเนี่ยตั้งนานเลยพ่อไม่เห็นเลยเนี่ย ทั้งที่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นกันเลย <laughs> แต่ว่าพราหมณ์เฒ่าก็มาพูดซะอย่างนี้ มาตู่ว่าพระองค์น่ะเป็นบุตร แล้วก็ตำหนิเอาด้วยนะ ว่าทำไมเนี่ย ไม่ทำหน้าที่ลูกให้ดี จะต้องอยู่ปรนนิบัติพ่อแม่ในยามแก่ชราน่ะ แล้วไม่มา ปล่อยให้เราอยู่อย่างนี้มาตั้งนานใช่เนี่ย เราเห็นพ่อก่อนแล้วแต่พ่อจงมาพบกับมารดา <laughs> วันนี้พ่อพบแล้ว วันนี้พ่อพบแล้ว เพราะฉะนั้น ไปพบแม่เขาด้วยเหอะ ถ้าจะพูดก็พูดอย่างนี้ ภาษาชาวบ้าน <laughs> วันนี้พ่อพบแล้วเพราะฉะนั้นไปบ้านกัน ไปหาแม่กันเถอะ อะไรวะ ตลอดชาตินี่ไม่เคยเจอกันเลย พอเจอก็ทึกทักเลย แล้วพาพระศาสดาไปเรือนของตน พระศาสดาเสด็จไปที่เรือนของพราหมณ์ ไม่คัดค้านสักคำด้วย ไปก็ไปเอา ประทับนั่งเหนืออาสนะที่เขาจัดไว้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์อ๋อ นี่กำลังบิณฑบาตอยู่นะ เขาให้ไปก็ไป ไม่ไปพระองค์เดียวนะ ขนพระไปด้วยที่บิณฑบาตกันเป็นแถวเป็นนั่นแหละ ฝ่ายพราหมณีได้ข่าวว่าบัดนี้บุตรของเรามาแล้วเอาหนักเข้าไปอีก ก็มาหมอบแทบบาทยุคนของพระบรมศาสดา แล้วร่ำไห้ว่าพ่อคุณทูลหัว พ่อไปไหนเสียนานถึงป่านนี้ ตายาย พอเห็นปุ๊บประถือ มั่นใจลงเลยเนี่ยลูกชายคนโตหายไปตั้งนานแล้วเนี่ยหายตั้งแต่เมื่อไหร่หายตั้งแต่ข้าเกิดเนี่ยเอ้าแล้วกันขนาดนั้นเจ้าเหรอ อะไรคือเบื้องหลังเรื่องนี้ยังไม่พอแล้วบอกให้เรียกให้เรียกลูกสาวลูกชายที่อยู่ในบ้านนะมา พวกเจ้าจงไหว้พี่ชายคนโตของเจ้าเสีย เห็นปุ๊บนี่ลูกชายคนโตหามาตลอดชีวิตเลย อยู่นี่เองเจอแล้ว พราหมณ์ทั้งสองผัวเมียดีใจถวายมหาทาน พระศาสดาครั้นเสวยเสร็จแล้วก็ตรัสชราสูตร ตรัสเรื่องชราสูตร แก่พราหมณ์แม้ทั้งสองเหล่านั้น ในเวลาจบพระสูตรคนแม้ทั้งสองก็ตั้งอยู่ในพระอนาคามิผลไม่น้อยนะ เป็นพระอนาคามีทีเดียว การที่ใครคนใดคนหนึ่งมีบารมีจะเป็นพระอนาคามีเนี่ยก็ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นการที่มาเจอพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งแรกก็ เข้ามาทวงเลยเรียกเลยว่าเป็นลูกนี่หนีแม่หนีพ่อไปไหนซะตั้งนานเนี่ย จึงไม่ใช่การเพ้อเจ้อซะแล้ว มันจะต้องมีเบื้องหลังความเป็นมาอันเป็นพิสดารซะแล้ว เอาละ ก็ เรามาดูตรงนี้นิดก็แล้ว ถ้าจะว่าไปแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศอะไร ทรงเทศว่า ศีลยังประโยชน์ให้สำเร็จจนกระทั่งชราก็คือ พูด ให้พราหมณ์ทั้งสองท่านนั่นแหละ พราหมณ์เฒ่ากับพราหมณีเฒ่านะให้เห็นว่า ตั้งใจรักษาศีลให้ดีนะเพราะว่าศีลเนี่ยมีประโยชน์เหลือเกิน แม้แก่เฒ่าชราก็ยังเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง โดยเนื้อหาสาระเอาเนื้อหาสาระก็แล้วกันนะ เนี่ย ชราวรรคที่ตรัสกับผู้เฒ่านะคือข้อที่หนึ่งนะศีลเนี่ยยังประโยชน์ให้สำเร็จจนกระทั่งชรา พูดอีกทีหนึ่ง แม่เฒ่าพ่อเฒ่า สมบัติที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหามาตลอดชีวิตนะนะ รวมจนกระทั่งเครื่องประดับประดาทั้งหลายที่แม่เฒ่าก็สะสมมาตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวนะนะ บัดนี้ถึงวัยชราแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์เลย เครื่องประดับประดานั้นขืนเอาไปประดับประดาตอนนี้เฮ้ยหน้าเหี่ยวเหี่ยว นิ้วเหี่ยวเหี่ยวมือเหี่ยวเหี่ยวแหวนมรกตแหวนเพชรแหวนอะไรมันใส่มันก็ไม่ทำให้หายเหี่ยว เพราะฉะนั้นเครื่องประดับประดาก็ดี ทรัพย์สมบัติที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าช่วยกันหามาตลอดชีวิตก็ดี มันใช้ได้เฉพาะวัยหนุ่มวัยสาวเท่านั้นแหละ แต่บัดนี้วัยชราแล้ว พ่อเฒ่าแม่เฒ่าตั้งใจรักษาศีลให้ดีนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ตลอดมา เมื่ออยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวจริงๆพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็รักษาศีลมาดีแล้ว แต่ยิ่งชรานี่ยิ่งเป็นไง ยิ่งต้องรักษาศีลให้เยอะๆให้เคร่งครัดเข้าไปอีก เพราะว่าศีลน่ะยังประโยชน์ให้สำเร็จจนกระทั่งชรา หวงสมบัติหวงเครื่องประดับประดาเพชรนิลจินดาราคาแพงๆ เอาไว้หวงเอาไว้ฉันใดแล้วก็ ขอให้หวงศีลถนอมศีลให้ยิ่งไปกว่านั้นอีก ก็เป็นลักษณะการเทศประเภทที่ถึงลูกถึงคน คงพอจะทราบหรอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี้เมื่อวัยหนุ่มวัยสาว ท่านก็รักสวยรักงาม ท่านก็สะสมทรัพย์สมบัติของท่านกันเต็มที่ ก็เพราะนิสัยนี้ข้ามภพข้ามชาตินั่นแหละ คุณธรรมมันเลยไม่ค่อยจะเต็มที่ เพราะฉะนั้นชาตินี้แม้พระองค์เทศให้ ฟังโดยเฉพาะเลย ได้แค่พระอนาคามีแค่นั้น
โอ